อ้าวสวัสดีครับวันนี้เราจะมาฝึก
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาฝึกหมัดหมัดตรงกับหมัดอัปเปอร์คัตนะครับหมัดอัปเปอร์คัตนะครับครับ
หมัดใหม่เหรอปะ
อัปเปอร์คัตหน้านะครับ บิดขึ้นไปนะครับ
อ๋อหมัดใหม่เหรอปะ
อัปเปอร์คัตนะครับ
วันนี้
ใช่ครับ
เย้
บิดอัปเปอร์คัตนะครับ
เป็นเป็นหมัดที่เท่าไหร่ครับ
บิดอัปเปอร์คัตหมัดที่ห้าหมัดที่หกนะครับ เจ็ด แปดนะครับ โอเค มาเร็วมาฝึกมาฝึกมาฝึก มา
โอเค
มาเร็ว
ตัวประกอบออกไปโตเกียว
เรามาฝึกมวย ท่ามกลางบรรยากาศของ ท้องทุ่งนานะครับฝึก บิดนะครับ บิดนะครับอัปเปอร์คัตขึ้นไป
ใช่ไหมครับ เหรอ
ขา อายืนใหม่ อายืนตรงนี้เออยืนตรงนี้ เอายืนดีๆจะเต้นทำไม เออเปิดส้นเท้าขึ้น ย่อเข่า บิดฝึกบิด บิด บิด แค่นี้พอ ตามองตรง มือ มืออยู่แบบนี้ กาดมวยกาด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 ไป ย่อเข่าย่อเข่าลงเอออัปเปอร์คัตขึ้นไป อัพขึ้นไป อัพขึ้นไป ปักขึ้นไป
ใช่ไหม
อัพอัพขึ้นไป
แบบนี้ครับป๊า
บิด ย่อ
บิด
บิด
ย่อ
ย่อ บิด
บิดย่อ
ย่อเออ แบบนี้ดูดูนะ ปัก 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 อ่าบิดบิดก่อน บิดอ่าย่ออัปเปอร์คัตเออ
บิด
บิด
ย่อ
อ่า โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงบิด ปัก อ่าบิด
บิดปัก
อย่างเงยแบบนี้ ปักเข้าไป
บิด ปัก
กระตุกไหล่ขึ้นตึกขึ้นไปเอา
บิดปัก
เออหมัดหลัง เอาหมัดหลังบิดหน้า อัปเปอร์คัตขึ้นไป อัปเปอร์คัตขึ้นไปอัปเปอร์คัตขึ้นไปอ่ะย่อลง อ่ะย่อบิดอัปเปอร์คัต ทำดีๆดิ มือ อ่ามืออัปเปอร์คัตขึ้นไป ย่อ ย่อขึ้นย่อ ขึ้น เอามา
เนี่ย
มาต่อยเป้าเลย เอายืน การ์ดมวยเหมือนเดิม ขากว้าง ขยับมาฝั่งนี้ ขยับมาฝั่งนี้ ขยับมาอีก เออ นั่นแหละ เอาไปอีก เอาไปข้างหลังอีก ตั้งใจหน่อย ตั้งใจหน่อยลูก ครับ การมวย เปิดส้นเท้าย่อเข่าเหมือนเดิม เอาขาทำยังไง เออ step back ไป step back หัดแย็บก่อน อ่า ตรงมา ตรง สอง up มา อัปเปอร์คัตมา อัปเปอร์คัต สองมา up มา up มา บิด up บิดก่อน ฝึกบิด บิด อ่า บิด
ปิด
บิดค้างมาก่อน บิดค้างไว้ ยังไม่ต้องออกหมัด ขาบิดมาด้วย เออ เนี่ย บิดตรงนี้ เออ บิดค้างไว้ เออ บิดค้างไว้ก่อน เอา เอาย่อลง อัพ เออ เอาบิดค้างไว้
ผมงงครับ คือ คือถ้าเกิด คือถ้าเกิดเราปิดไว้คือคือคือว่าเฉยๆคือผู้ต่อสู้คือคือเขาจะจะจะไม่มีไม่มีโอกาสสวนสวนกลับแล้วเหรอ
อ๋อ อันนี้ฝึกเพื่อให้ทักษะมันถูกต้องก่อนครับ
เหรอ
ถ้าผมฝึกรวบเลย ผมก็จะ ผมก็จะ จะทำยังไม่ถูกต้อง อ่ะ ปิดค้างไว้ก่อน อ่า ย่อลง อัพ เออ ครับ มาฝั่งนี้อีก มาฝั่งนี้ เออ นั่นแหละ อ้าว บิด ค้างไว้ ย่อ อัพ มาฝั่งนี้ อ่า บิด เอามาบิด ย่อ ตามองตรงดิ บิดนิดเดียว เออ ตามองตรง หน้าก้ม จะย่อไปถึงไหนเนี่ย
ก็พยายาม
เอาไหม บิด ตามองตรง หน้าก้มลง โอ้ย บิดแค่นิดเดียวก็